ก่อนจะรับชมสปอยหนัง อย่าลืมกดไลค์และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับช่องมุมมืดด้วยนะครับ จากซากปรักหักพังของความพ่ายแพ้ในสงครามปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ ของเดนมาร์ก จอห์นและพี่ชายจึงข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ในดินแดนที่ไม่คุ้นเคย ตลอด เจ็ด ปีที่ผ่านมาทั้งสองต้องดิ้นรนอย่างหนักเพื่อให้ยืนหยัดอยู่ได้บนผืนแผ่นดินที่ไร้เยื่อใย เจ็ด ปีที่จอห์นเฝ้าคิดถึงมารีผู้เป็นภรรยาและลูกชายของเขาอย่างสุดหัวใจ ขณะนี้คือปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด และประเทศที่พวกเขายืนอยู่คือสหรัฐอเมริกา เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นที่ชานชาลาแห่งหนึ่งในอเมริกา จอห์นพร้อมกับปีเตอร์พี่ชายของเขากำลังเฝ้ารอการมาถึงของมารีและลูกชายที่กำลังเดินทางมาจากเดนมาร์กหลังจากที่พลัดพรากจากกันมานานกว่า เจ็ด ปี และทันทีที่รถไฟขบวนสุดท้ายเดินทางมาถึง จอห์นจึงรีบเดินเข้าไปต้อนรับมารีกับเครสเทน ลูกชายวัยเจ็ดขวบที่ไม่เคยเจอหน้ากันมาก่อนเลย นับตั้งแต่ที่เขากับพี่ชายลี้ภัยมาอยู่ที่นี่จอห์นพาทั้งสองคนเดินมาพบกับปีเตอร์ และตัดสินใจแยกย้ายกันตรงนั้น เนื่องจากปีเตอร์มีเรื่องที่ต้องจัดการต่อ และสัญญาว่าจะรีบตามไปทันทีที่เสร็จธุระ หลังจากที่จูบทักทายกันจนหายคิดถึง จอห์นก็พาลูกกับเมียขึ้นมานั่งรอบนรถม้า ที่เบาะฝั่งตรงข้ามมีสามีภรรยาคู่หนึ่ง ที่กล่าวทักทายทั้งสามคนด้วยน้ำเสียงเป็นมิตร แต่จู่ๆการสนทนาของพวกเขากลับถูกขัดจังหวะโดยชายแปลกหน้าสองคน ที่อ้างว่าจริงๆแล้วที่นั่งบนรถม้าหนึ่งแถว เป็นของเขากับเพื่อนอีกคนที่มาด้วยกันถึงแม้ว่ามันจะชัดเจนว่าชายสองคนนี้กำลังเอาเปรียบสามีภรรยาคู่นี้อยู่ แต่เพื่อป้องกันไม่ให้ทุกอย่างบานปลาย ชายคนนี้และภรรยาจึงยอมลงจากรถ ทั้งๆที่ทั้งคู่จ่ายเงินซื้อที่นั่งไปแล้ว ในระหว่างทางครับสองพ่อลูกได้พูดคุยกันเรื่องบ้านของพวกเขาที่เพิ่งสร้างเสร็จ ว่าที่นั่นเต็มไปด้วยกิจกรรมที่น่าตื่นเต้นมากมาย แต่จู่ๆชายแปลกหน้าที่นั่งมาด้วย กลับทำลายบรรยากาศที่แสนอบอุ่น ด้วยการยื่นเหล้าให้มารีดื่ม โดยอ้างว่ามันคือธรรมเนียมของเมืองนี้จอห์นจึงแนะนำให้เธอแค่จิบๆก็พอ เพราะเขาไม่ต้องการให้บรรยากาศเกิดความตึงเครียด แต่หลังจากที่มารียอมดื่มจนสาแก่ใจพวกมันแล้ว หนึ่งในคนแปลกหน้ากลับพยายามที่จะล่วงเกินเธอ จนกระทั่งจอห์นต้องรีบเตือนให้มันหยุดลวนลามเมียของเขาเดี๋ยวนี้ เมื่อคนแปลกหน้าได้ยินอย่างนั้นครับ จึงเริ่มเกิดความไม่พอใจและชักปืนออกมาขู่จอห์น หนึ่งในพวกมันจับตัวของมารีมาย่ำยี ในขณะที่อีกคนพร้อมจะยิงทันทีถ้าหากจอห์นคิดจะต่อสู้ เมื่อจอห์นเริ่มหมดความอดทนครับ เขาจึงสั่งให้มารีกัดหูของมัน เพื่อที่เขาจะได้อาศัยจังหวะชุลมุนในการชักปืนสวนกลับไป แต่แทนที่จะได้เป็นฝ่ายคุมเกมครับ จอห์นกลับตัดสินใจผิดพลาดที่ส่งเครสเทนลงไปเก็บปืน จนทำให้พวกมันสองคนสามารถจับตัวเขาเอาไว้ได้ ในตอนนี้จอห์นกลับมาเป็นฝ่ายเสียเปรียบอีกครั้งครับ เพราะนอกจากเครสเทนกับมารีจะถูกจับเป็นตัวประกัน พวกมันยังนับถอยหลังให้จอห์นกระโดดลงไปจากรถม้าก่อนที่เขาจะลั่นไกแต่เมื่อเห็นว่าจอห์นไม่ยอมทำตามคำสั่งครับ หนึ่งในพวกมันจึงผลักจอห์นตกลงไปจากรถ และเหลือไว้เพียงมารีกับเครสเทนให้อยู่รับชะตากรรมต่อไป จอห์นรีบสลัดความเจ็บปวด และวิ่งตามรถม้าไปช่วยครอบครัวอย่างไม่คิดชีวิต แต่ความมืดมิดกลับกลายเป็นอุปสรรคอันใหญ่หลวง ที่ทำให้เขาสะดุดล้มจนคลาดสายตาจากรถม้าคันนั้นไป ตลอดทั้งคืนครับจอห์นใช้แรงที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิดค่อยๆเคลื่อนที่ไปจนกระทั่งมาถึงบ้านร้างหลังหนึ่งแต่เมื่อเห็นว่าข้างในไม่มีใครอาศัยอยู่เขาจึงตัดสินใจวิ่งต่อไปจนได้มาพบกับภาพที่เขาไม่อยากเห็นที่สุดปรากฏอยู่เบื้องหน้าภาพภาพนั้นคือร่างอันไร้วิญญาณของเคลสเทนที่ได้ถูกพวกคนชั่วใช้ปืนสังหารไปอย่างเลือดเย็นนั่นจึงทำให้จอห์นรู้สึกเจ็บปวดจนเกินคำบรรยายเพราะวันที่เขาเฝ้ารอมาตลอดเจ็ดปีได้ถูกพวกเดรัจฉานพรากไปต่อหน้าต่อตาเมื่อจอห์นแบกร่างของลูกชายเดินลึกเข้ามาครับเขายังพบศพของคนขับรถม้านอนตายเกลื่อนอยู่บนพื้นจอห์นจึงค่อยๆวางร่างของเคลสเทนลงบนพื้นและหยิบปืนขึ้นมาเพราะเขาเชื่อว่าพวกมันทั้งสองคนน่าจะยังหนีไปไหนได้ไม่ไกลเมื่อจอห์นเริ่มมองเห็นความเคลื่อนไหวของหนึ่งในพวกมันครับเขาจึงเหนี่ยวไกเข้าไปจัดการไอ้คนเลวที่ร่วมมือกันก่อเหตุจนตายไปหนึ่งศพจากนั้นเขาจึงเดินตามไปจัดการเดรัจฉานอีกตัวที่ยังไม่ทันสวมกางเกงด้วยซ้ำซึ่งทำให้รู้เลยว่าคนพวกนี้เลวระยำและไร้ความเป็นมนุษย์ขนาดไหนเมื่อชายคนนี้ถูกยิงจนบาดเจ็บจนหนีไปไหนไม่ได้ครับเขาจึงพยายามร้องขอชีวิตกับจอห์นโดยอ้างว่าเขาไม่ได้เป็นคนฆ่าเคลสเทนส่วนมาดีก็ยังไม่ตายแต่ความโกรธแค้นมันครอบงำจนทำให้จอห์นไม่อยากฟังอะไรนอกจากการเดินเข้าไปและสาดกระสุนทั้งหมดในรังเพลิงใส่ร่างของไอเดมนุษย์คนนี้จนตายและนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของหนังเรื่องนี้แต่ก่อนจะไปรับชมกันต่ออย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดและกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องมุมมืดไว้ด้วยนะครับหลังจากที่ฆ่าพวกคนชั่วจนครบทุกคนจอห์นจึงขี่ม้าเพื่อนำร่างอันไร้วิญญาณของครอบครัวกลับไปที่บ้านจากนั้นเมื่อปีเตอร์เดินทางกลับมาเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นเขาก็เข้าใจได้ทันทีครับว่าเมื่อคืนนี้มันได้เกิดเรื่องร้ายขึ้นกับครอบครัวน้องชายของตัวเองในอีกด้านหนึ่งคนทั้งเมืองรู้สึกตื่นตระหนกตกใจเมื่อมีคนพบศพของชายฉกรรจ์หลายคนถูกยิงตายอยู่ในป่านอกเมืองซึ่งนอกจากศพเหล่านั้นจะเป็นประชากรของเมืองเมืองนี้แล้วหนึ่งในนั้นยังมีน้องชายของผู้พันเดราดูชายผู้น่ายำเกรงที่มีอำนาจเหนือกว่าผู้ใดในดินแดนแห่งนี้เดราดูออกคำสั่งด้วยเสียงสั่นคลอแต่เด็ดขาดว่าเขาจะให้เวลาเจ้าหน้าที่รัฐของที่นี่แค่สองชั่วโมงในการลากคอของฆาตกรที่ฆ่าน้องชายไม่เขาแบบเป็นๆแต่หากครบกำหนดเวลาแล้วแต่ยังจับตัวคนร้ายมาไม่ได้เขาก็จะทำการสังเวยประชาชนในเมืองนี้สองคนเพื่อเป็นการชดเชยให้กับสองชีวิตที่เพิ่งตายไปอย่างน่าอนาจใจแต่แล้วช่วงเวลาที่ทุกคนหวาดผวาก็เดินทางมาถึงเพราะเวลาสองชั่วโมงที่เดอราดูให้มามันไม่เพียงพอที่จะทำให้เจ้าหน้าที่รัฐของเมืองนี้ทำงานให้สำเร็จได้ผลที่ตามมาคือพวกเขาจะต้องเลือกมาสองชีวิตเพื่อมาสังเวยให้แก่เดอราดูตามที่ตกลงกันไว้ซึ่งหนึ่งในผู้โชคร้ายเหล่านั้นคือหญิงชราที่เป็นเจ้าของร้านรับซื้อหนังสัตว์ที่ได้เป็นคนเสนอชื่อตัวเองไปตายเนื่องจากเธอมองว่าตัวเองอยู่บนโลกนี้มานานเกินไปแล้วหลังจากที่สั่งเสียหลานชายเสร็จหญิงชราก็เดินไปมอบตัวกับเดอราดูท่ามกลางสายตาของประชาชนทุกคนที่มาเป็นสักขีพยานส่วนผู้โชคร้ายอีกหนึ่งชีวิตที่ถูกเลือกคือชายที่พิการขาทั้งสองข้างที่ทุกคนเห็นตรงกันว่าเป็นบุคคลที่ไร้ประโยชน์ที่สุดในเมืองหลังจากที่สังหารชายพิการเสร็จเดอราดูจึงเดินเข้าไปเหนี่ยวไกใส่หญิงชราต่อทันทีอย่างเลือดเย็นแต่แทนที่จะหยุดอยู่แค่นั้นเดอราดูยังสังหารเพิ่มอีกหนึ่งชีวิตทั้งๆที่ไม่ได้อยู่ในข้อตกลงเพราะเขายังรู้สึกว่าแค่นี้มันยังไม่เพียงพอต่อชีวิตของน้องชายของตัวเองที่เสียไป เดอราดูพูดขึ้นมาต่อหน้าทุกๆคนว่าต่อไปนี้เขาจะเรียกเก็บค่าคุ้มครองจากเมืองแบล็คครีกเพิ่มเป็นสองเท่าไปจนกว่าเจ้าหน้าที่รัฐของที่นี่จะจับตัวฆาตกรมาได้นั่นจึงไปเพิ่มความกดดันให้กับนายกคีกับนายอำเภอทันทีเพราะเพียงลำพังแค่ค่าคุ้มครองตามยอดเดิมมันก็สูงมากพอเกินกว่าที่กำลังจะจ่ายไว้อยู่แล้วต่อมาในช่วงเย็นของวันนั้นครับประชาชนทุกคนได้มาร่วมพิธีฝังศพให้แก่ผู้เสียชีวิตทั้งจากการถูกฆาตกรรมและการสังเวยตัวเองส่วนที่ฝั่งของจอห์นครับเขาก็กำลังฝังศพให้กับครอบครัวของเขาเช่นกันซึ่งตัวของจอห์นเองเขาก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคนที่เขาเพิ่งฆ่าไปนั้นคือน้องชายแท้ๆของผู้ที่มีอิทธิพลสูงสุดในดินแดนนี้หลังจากที่พิธีฝังศพเสร็จสิ้นเดอราดูก็ได้เดินเข้ามาสัญญากับราชินีแมดเดลีนว่าเขาจะจับตัวของฆาตกรมาลงโทษให้ได้ซึ่งราชินีคนนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่สำคัญของเรื่องเลยก็ว่าได้ครับเพราะครอบครัวของเธอถูกฆาตกรรมจากชาวอินเดียนแดงเมื่อครั้งในอดีตแถมเธอยังถูกพวกมันตัดลิ้นออกไปจนเป็นใบ้เพราะรำคาญเสียงร้องไห้ของเธอในตอนนั้นในเช้าวันต่อมาครับหลังจากที่มีคนพบจอห์นกับพี่ชายปรากฏตัวขึ้นในเมืองพวกเขาก็รีบนำเรื่องนี้ไปแจ้งให้กับนายอำเภอทราบทันทีปีเตอร์ได้เดินเข้าไปในร้านขายอาวุธเพื่อนำหนังสัตว์มาขายแต่ในนั้นกลับมีเพียงหลานชายของหญิงชราที่เพิ่งสังเวยชีวิตไปอยู่ให้บริการกับปีเตอร์ด้วยสีหน้าที่โศกเศร้าอย่างชัดเจนเด็กหนุ่มคนนี้พยายามโน้มน้าวให้ปีเตอร์กับจอห์นช่วยไปจัดการผู้พันเดอราดูให้ทีเพราะคนในเมืองนี้ไม่มีใครใช้อาวุธได้เก่งเท่าทั้งสองคนอีกแล้วแต่ปีเตอร์ก็ปฏิเสธไปว่าเขากับจอห์นกำลังจะย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่อื่นและอีกอย่างเขาก็ได้เรียนรู้มาจากการเป็นทหารว่าจงอย่าหาเรื่องถ้ารู้ว่าตัวเองจะต้องแพ้แน่ๆในอีกด้านหนึ่งจอห์นได้เดินเข้าไปพบกับนายกคีนเพื่อนำโฉนดที่ดินของเขามาขายแต่ราคาที่ได้กลับต่ำกว่าตอนที่เขาซื้อมาเมื่อหกปีก่อนถึงครึ่งหนึ่งเนื่องจากนายกคีนอ้างว่าผู้คนในเมืองนี้ต่างพากันอพยพไปอยู่ที่อื่นหลังจากที่เดอราดูเพิ่มค่าคุ้มครองขึ้นเป็นสองเท่าหลังจากที่จอห์นได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดจากปากของนายกคีนเขาก็เข้าใจได้ทันทีว่าหนึ่งในคนที่เขาเพิ่งฆ่าไปคือน้องชายหัวแก้วหัวแหวนของเดอราดูดังนั้นเขาจึงยอมขายที่ดินของตัวเองในราคาขาดทุนเพราะเชื่อว่าขืนอยู่ที่นี่ต่อไปชีวิตของเขากับพี่ชายจะต้องไม่ปลอดภัยแน่นอนเมื่อได้รับเงินมาแล้วนายกคีนจึงแนะนำให้จอห์นซ่อนมันไว้ในรองเท้าของเขาเพราะผู้คนในเมืองนี้ต่างหิวกระหายและพร้อมจะลุกขึ้นมาเป็นโจรได้ตลอดเวลาแต่เมื่อจอห์นเสร็จธุระและกำลังจะเดินทางกลับจู่ๆก็มีคนของนายอำเภอหลายคนถือปืนและค่อยๆเดินเข้ามาเพื่อหวังจะจับตัวของจอห์นเอาไว้ในทุกๆทิศทางจอห์นเมื่อเห็นดังนั้นครับจึงรีบควบม้าเพื่อหวังจะหลบหนีแต่เขากลับถูกหยุดไว้ได้โดยนายอำเภอที่ใช้ปืนยิงม้าของเขาจนมันวิ่งไปไหนต่อไม่ได้ขณะเดียวกันณฐานที่ตั้งของเดอราดูเขาและเจ้าหญิงแมดเดลีนกำลังพูดคุยอยู่กับคนของบริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่ถึงความคืบหน้าเรื่องการกว้านซื้อที่ดินทั้งหมดในเมืองแบล็คครีกในราคาถูกกล่าวคือมีการค้นพบบ่อน้ำมันขนาดใหญ่ในดินแดนของเมืองแบล็คครีกแห่งนี้ดังนั้นบริษัทน้ำมันจึงแอบทำสัญญาอย่างไม่เป็นลายลักษณ์อักษรกับเดอราดูเพื่อให้เขาใช้อำนาจมืดในการกดดันให้ประชาชนที่นี่ยอมขายที่ดินทั้งหมดให้แก่เขาในราคาถูกนั่นเองในคืนนั้นครับนายอำเภอได้จับตัวของจอห์นกับปีเตอร์มาขังไว้ในที่ทำการเพราะเขาเชื่อว่าคนที่ลงมือก่อเหตุฆ่าน้องชายของเดราดูจะต้องเป็นอดีตทหารลี้ภัยของเดนมาร์กสองคนนี้ไม่ผิดแน่นอนจอห์นจึงสารภาพว่าเขาคือฆาตกรคนนั้นจริงๆแต่ว่าปีเตอร์พี่ชายของเขาไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เพราะฉะนั้นถ้าหากมีใครต้องโดนลงโทษมันควรจะมีแค่เขาคนเดียวและควรจะปล่อยพี่ชายของเขาไป อย่างไรก็ตามครับนายอำเภอแย้งว่าปีเตอร์ขัดขืนและทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่ในระหว่างจับกุมเพราะฉะนั้นเขาจะต้องรับโทษตามกฎหมายส่วนจอห์นจะต้องถูกส่งไปลงโทษณที่ทำการของเดอราดูในเช้าของวันพรุ่งนี้นายอำเภอแสดงความเสียใจต่อสิ่งที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของจอห์นและเข้าใจว่าความโกรธแค้นมันจูงใจให้เขาทำแบบนั้นแต่เพื่อที่จะทำให้ประชาชนในเมืองนี้ได้หายใจสะดวกขึ้นเขาจึงจำเป็นต้องส่งจอห์นให้เดอราดูถึงแม้ว่านั่นจะเป็นสิ่งที่ทำให้เขาลำบากใจมากที่สุดก็ตามในวันรุ่งขึ้นครับคนของเดอราดูได้มาที่เมืองแบล็คครีกเพื่อพาตัวของจอห์นกลับไปยังที่ทำการหนึ่งในพวกมันอัดจอห์นจนล้มลงไปก่อนจะใช้เชือกมัดแขนขาและโยนขึ้นไปบนหลังม้าราวกับว่าเขาไม่ใช่คนเมื่อมาถึงเดอราดูก็พาราชินีเดินมาพบกับโฉมหน้าของฆาตกรที่ฆ่าน้องชายของเขาแต่สิ่งที่เหนือความคาดหมายคือแท้จริงแล้วน้องชายของเดอราดูยังเป็นถึงคู่หมั้นของราชินีคนนี้อีกด้วยจอห์นจึงพยายามอธิบายครับว่าสามีของนางทำเรื่องเลวทรามกับครอบครัวของเขาอย่างไรบ้างแต่นั่นกลับยิ่งทำให้เดอราดูรู้สึกโกรธก่อนจะลงโทษที่จอห์นเอ่ยปากพูดออกมาโดยไม่ได้รับอนุญาตต่อมาในบ่ายวันนั้นครับนายกคีนได้เดินทางมาที่ทำการของเดอราดูเพื่อทำธุระบางอย่างแต่ก่อนที่จะเข้าไปข้างในเขาจำได้ว่ามีเงินซ่อนไว้ในรองเท้าของจอห์นเขาจึงรีบถอนมันออกมาและฉวยโอกาสยึดเอาเงินนั้นไว้กับตัวขณะเดียวกันปีเตอร์ที่ถูกขังไว้ในคุกก็ได้พยายามพูดจายั่วยุให้รองนายอำเภอโกรธและอาศัยจังหวะนั้นในการทำร้ายร่างกายเพื่อขโมยกุญแจและแอบหลบหนีไปพอตกกลางคืนเดอราดูที่เพิ่งมีความสัมพันธ์ต้องห้ามกับเจ้าหญิงเสร็จเขาก็เริ่มสาธยายว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ภารกิจของที่นี่จบลงเขาจะพาเธอไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในเมืองที่แสนศิวิไลซึ่งถึงแม้ว่าคำพูดของเขาจะสวยหรูและแสนหวานแต่ทั้งหมดนี้คือการใช้ความรุนแรงเพื่อขืนใจเธอโดยสังเกตจากใบหน้าอีกฝั่งของเธอที่ฟกช้ำจนแทบดูไม่ได้ที่ด้านนอกครับยามเฝ้าประตูคนหนึ่งเริ่มสังเกตว่าเพื่อนของเขาอีกคนได้หายตัวไปอย่างปริศนาเขาจึงใช้ความระมัดระวังในการค่อยๆเดินสำรวจก่อนจะถูกปีเตอร์ที่ซ่อนตัวอยู่พุ่งออกมาจัดการอย่างรวดเร็วเมื่อทางสะดวกครับปีเตอร์จึงรีบเข้าไปช่วยแก้มัดให้กับจอห์นและรีบพาเขาหนีออกไปจากที่นี่แต่เป็นเรื่องที่น่าแปลกที่เจ้าหญิงแมดเดลีนไม่ยอมทำอะไรเลยทั้งๆที่เธอเองก็มองเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นทุกอย่างในระหว่างการหลบหนีครับปีเตอร์สังเกตว่าจอห์นน่าจะไปต่อไม่ไหวเขาจึงรีบวิ่งเข้าไปแบกร่างของน้องชายขึ้นมาและพาเดินไปซ่อนตัวอยู่บริเวณโขดหินที่ลับตาคนปีเตอร์ทิ้งปืนเอาไว้ให้จอห์นหนึ่งกระบอกเพื่อไว้ใช้ป้องกันตัวก่อนที่เขาจะขี่ม้าหนีไปอีกทิศทางหนึ่งเพื่อหลอกให้คนของเดอราดูแยกกันไปคนละทางในเช้าวันรุ่งขึ้นครับจอห์นค่อยๆฟื้นขึ้นมาในสภาพอิดโรยเขารีบคลานไปดื่มน้ำฝนในบ่อเพื่อดับกระหายก่อนจะสังเกตว่าคนของเดอราดูกำลังผ่านทางมาแถมยังมีร่างอันไร้วิญญาณของปีเตอร์ถูกผูกและลากไว้หลังขบวนม้าอย่างน่าอนาจใจแต่เมื่อกลับมาถึงที่ทำการครับพวกมันก็สังเกตว่าคนที่ไม่ได้ไปด้วยได้ถูกใครบางคนฆ่าตายเกลื่อนอยู่เต็มไปหมดเดอราดูจึงเริ่มเดินสำรวจไปรอบๆก่อนจะเข้าใจว่าทั้งหมดนี้คือฝีมือของเจ้าหญิงแมดเดลีนที่ได้หลบหนีไปแล้วนั่นเองในตอนนี้ครับตัวของแมดเดลีนได้อยู่ที่ชานชาลาและกำลังจะหลบหนีไปที่ไหนสักแห่งโดยรถไฟซึ่งในตอนแรกเธอรู้สึกโล่งใจที่ไม่มีใครติดตามมาแต่จู่ๆรถไฟขบวนนั้นกลับหยุดวิ่งอย่างไม่มีสาเหตุทำให้แมดเดลีนเริ่มใจคอไม่ดีจนต้องรีบเดินหนีไปหลบอยู่ด้านหลังแต่สุดท้ายเมื่อเธอเปิดประตูเพื่อกะว่าจะหนีออกไป เธอกลับพบว่าที่ด้านนอกได้มีคนของเดอดาดูดักรอเธออยู่ก่อนแล้วขณะเดียวกันจอห์นได้เดินโซซัดโซเซมาที่บ้านหลังหนึ่งเพื่อขอความช่วยเหลือแต่เจ้าของบ้านกลับพยายามใช้ปืนยิงขับไล่ให้เขากลับไปเพราะกลัวว่าจอห์นกำลังจะนำความซวยมาให้เธอแต่เมื่อเห็นว่าจอห์นเพียงแค่อยากจะดื่มน้ำในบ่อเพื่อดับกระหายเท่านั้นหญิงสาวคนนี้จึงเริ่มใจอ่อนและยอมให้เขาเข้ามานอนรักษาตัวอยู่ในบ้านของเธอได้หญิงคนนี้บอกกับจอห์นว่าสามีของเธอถูกเดอดาดูฆ่าตายและเธอก็กำลังจะพาลูกๆย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่อื่นซึ่งถึงแม้ว่าเธอคนนี้จะชวนจอห์นหนีไปกับเธอด้วยแต่จอห์นกลับปฏิเสธเพราะเขายังมีบางสิ่งที่ต้องจัดการต่อให้เสร็จณที่ทำการเจ้าหญิงแมดเดลีนได้ถูกพาตัวกลับมาส่งให้เดอดาดูตามเดิมเขาทำการตบสั่งสอนเธอไปหนึ่งทีก่อนที่เจ้าหญิงจะบ้วนน้ำลายกลับไปเพื่อหยามในความเป็นเดมนุษย์ของเขาเดอดาดูที่โดนแบบนั้นจึงรู้สึกว่าเขากับเธอคงอยู่ด้วยกันไม่ได้อีกต่อไปดังนั้นเขาจึงสั่งให้ลูกสมุนพาเธอไปสนองความใคร่และจัดการสังหารเธอทันทีเมื่อเสร็จกิจกันจนครบทุกคนในคืนนั้นครับจอห์นได้ย่องเข้าไปทักทายนายกคีนถึงในบ้านเพื่อขอรองเท้าและเงินของเขาคืนจอห์นเค้นถามจนได้รู้ความจริงว่านายกคีนคือคนที่แอบทำงานให้กับเดอดาดูมาโดยตลอดด้วยการรับซื้อที่ดินของชาวบ้านและนำโฉนดที่ดินไปมอบให้กับเดอดาดูณที่ทำการนายกคีนพยายามแก้ตัวครับว่าเขาเพียงแค่ต้องการรักษาชีวิตของตัวเองเอาไว้ก็เท่านั้นแต่นั่นกลับยิ่งทำให้จอห์นรู้สึกโมโหเขาจึงตบหน้าสั่งสอนไปหนึ่งทีก่อนจะสั่งให้นายกคีนลงไปนอนในโลงศพและทำการปิดฝาโลงเพื่อทำการฝังเขาเอาไว้ในนั้นทั้งเป็นต่อมาครับจอห์นได้เดินทางมาปลุกเด็กหนุ่มที่อยู่ในร้านขายอาวุธเพื่อขอซื้อปืนจำนวนหนึ่งไปต่อกรกับคนของเดอดาดูเด็กหนุ่มเมื่อรู้ดังนั้นครับจึงเสนอตัวเองไปต่อสู้กับพวกมันด้วยแต่จอห์นก็รีบปฏิเสธไปอย่างไม่ลังเลเพราะเห็นว่าเขาคนนี้ยังเด็กเกินไปในเช้าวันรุ่งขึ้นครับจอห์นเริ่มประกาศสงครามด้วยการส่งศพของนายกคีนใส่รถม้ามาจอดณที่ทำการจากนั้นเขาจึงสั่งให้เด็กหนุ่มคนเมื่อวานเบี่ยงความสนใจของพวกมันเอาไว้เพื่อที่เขาจะได้แอบเข้าไปจุดไฟเผาโรงนาและแอบมาซุ่มจัดการพวกมันอยู่ใต้ถุนของฝั่งตรงข้ามหลังจากที่สามารถจัดการพวกมันได้จำนวนหนึ่งจอห์นจึงรีบเคลื่อนที่ต่อไปเพื่อไม่ให้ถูกจับได้ส่วนเด็กหนุ่มคนนั้นได้แอบปีนขึ้นไปซุ่มบนหลังคาก่อนจะเหนี่ยวไกปืนยิงใส่ชายคนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับเขาที่ด้านล่างพวกมันคนหนึ่งพยายามใช้ปืนยิงสุ่มขึ้นไปบนหลังคาโดยหวังจะปลิดชีพเด็กหนุ่มที่ซุ่มอยู่ข้างบนแต่กระสุนเหล่านั้นกลับลั่นไปโดนขวดน้ำมันอย่างไม่ตั้งใจจนทำให้น้ำมันค่อยๆไหลลงมาโดนบุหรี่ที่สูบอยู่ในปากของเขาอย่างพอดิบพอดีในขณะที่ไฟค่อยๆลุกลามห้องห้องนั้นจอห์นก็เริ่มสังเกตว่าเด็กหนุ่มที่อาสามาด้วยได้ถูกคมกระสุนของชายเมื่อสักครู่สังหารไปอย่างน่าเศร้าแถมเขายังพบว่าพวกมันอีกคนกำลังพาตัวของเจ้าหญิงหนีออกมาจอห์นจึงอาศัยจังหวะนี้ในการเหนี่ยวไกเข้าไปใส่ชายคนนั้นได้อย่างแม่นยำอย่างไรก็ตามครับเสียงปืนของจอห์นได้ทำให้คนของเดอรูอีกคนรู้ตำแหน่งพิกัดของเขานั่นจะทำให้เขาถูกสาดกระสุนเข้าใส่จนกระทั่งมีนัดหนึ่งที่ยิงโดนเข้าที่ขาของเขาเต็มๆเมื่อเสียงปืนเงียบไปครับเดอรูจึงเดินออกมาจากที่ทำการและช่วยคนของเขาออกตามหาร่างของจอห์นแต่เมื่อชายคนนั้นเห็นปืนของจอห์นวางอยู่เขาจึงกระหน่ำยิงเข้าไปโดยไม่รู้เลยว่านั่นคือกับดักที่จอห์นวางเอาไว้อย่างแนบเนียนเมื่อชายคนนี้ถูกจอห์นใช้มีดแทงเข้าที่ตาอย่างจังเขาก็รีบตะเกียกตะกายวิ่งหนีด้วยความเจ็บปวดจอห์นจึงค่อยๆติดตามไปแล้วใช้ปืนยิงใส่เขาเต็มๆก่อนจะเดินตามเข้าไปใช้มีดสังหารเพื่อปิดงานไปอีกหนึ่งศพแต่จู่ๆกระสุนของเดอดาดูกลับพุ่งเจาะทะลุหัวไหล่ของจอห์นอย่างไม่ทันตั้งตัวส่งผลให้จอห์นล้มลงไปนอนกับพื้นอย่างเจ็บปวดและเคลื่อนไหวไปไหนไม่ได้เลยนอกจากนอนรอความตายอยู่ตรงนั้นเดอดาดูค่อยๆถือปืนเดินเข้ามาหาจอห์นอย่างช้าๆก่อนจะเผยว่าที่ผ่านมาเขาคงประเมินความสามารถของจอห์นต่ำเกินไป แต่ในช่วงวินาทีที่เดอดาดูกำลังจะลั่นไกจู่ๆกลับมีกระสุนปืนจากเจ้าหญิงแมดดาลีนยิงเข้ามาใส่ที่ด้านหลังของเดอดาดูเต็มๆเจ้าหญิงแมดดาลีนยิงซ้ำเข้าไปจนเขาคุกเข่าลงไปบนพื้นก่อนจะปล่อยให้จอห์นช่วยสะสางความแค้นด้วยการยิงเข้าไปที่ศีรษะของเดอดาดูเต็มๆในเวลาต่อมานายอำเภอพร้อมกับเจ้าหน้าที่คนอื่นๆได้เดินทางมาที่สำนักงานของเดอดาดูและรู้สึกประหลาดใจเมื่อเห็นว่าจอห์นสามารถจัดการพวกมันทุกคนจนราบเป็นหน้ากลองนายอำเภอกล่าวขอบคุณที่จอห์นช่วยกำจัดปีศาจของประชาชนออกไปก่อนจะแสดงความเสียใจที่ไม่ได้ให้การสนับสนุนเขาเลยตลอดที่ผ่านมาทว่าเมื่อนายอำเภอเห็นว่าเจ้าหญิงยังมีชีวิตอยู่เขาจึงระมัดระวังตัวมากขึ้นเพราะเธอเองก็เป็นฝ่ายของเดอดาดูเช่นกันแต่จอห์นก็ประกาศว่าเจ้าหญิงกำลังจะเดินทางหนีไปกับเขาและการตอบแทนที่ดีที่สุดสำหรับเรื่องนี้คือการที่นายอำเภอยอมปล่อยให้เขากับเธอเดินทางออกไปจากที่นี่แต่โดยดีหลังจากที่นายอำเภอยอมแสร้งทำเป็นว่าไม่รู้ไม่เห็นจอห์นกับแมดเดลินจึงเริ่มออกเดินทางอีกครั้งเราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าทั้งคู่กำลังจะไปที่ไหนแต่มั่นใจได้เลยว่าความสงบสุขกำลังจะกลับมาเยือนประชาชนชาวแบ็คคลิกอีกครั้งแน่นอนถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่อย่าลืมกดติดตามนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ